ไปครับจากคณะทันตแพทยศาสตร์จะเป็นคณะเทคนิคการแพทย์นะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ พบกับการแสดงสปิริตของคณะเทคนิคการแพทย์ครับ
ทีหนึ่ง
สู้นะ
อย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับพี่นะครับ พี่จะรอดู บนโค้งสปิริต จับกูตามอย่างเดียวสามสี่ บน หก เกียร์บู บูแวง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม